ครับผมสวัสดีครับผมเฮามาเบิ่งนะครับเพิ่นเอาอีหยังมาเต็มรถเต็ม โอ้
แม่ แล้วมาซอยกันแน่ ไปใส่เบิดแล้วนั่นมันน่ะ
ไอ้สิบอก
ว้ายแล้วแบกผู้เดียวแล้วแล้ว
อันนี้ไว้ทางในตัวนี้น่ะ ทางในห้องคุณ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เปิด
มา
เออประตูก็ไม่ให้ไทยแน่ปัดเอาไปในที่มัน งัดสุดแห้งเกิด
เย็น
ฮะ
ช้าได้ขาสองเล่น แดนหนีบ่ทัน
เปิดเมื่อกี้นี่ เอาคุณได้ของข้างในคุณนะฮะ ข้างในคุณนะ
เอาคือบอกว่าเปิดประตูเหรอบัดทีนี้
นะคะ
ใส่อุ้ย เห็ดเพาะ แม่นบ่
ใช่ค่ะ
ฝ่ายข้างหลังเบิ่งกันนะ
ได้หมากเดียวเอง
หืม
นี่ตรงนี้พี่มันมีสอง
ใส่ โอ้โห หยิบมาเบิ่งกันนะเปรี้ยว กินได้บ่น่ะนะเอามาเบิ่งกันนะ
ได้
อืมดอกสวยด้วย
แต่น่าจะแก่แล้ว
แก่แล้วบ่เอาเอาวางไว้เอาเป็นเสื้อ แต่ว่าใต้ดินน่าจะมีอีกนะเนี่ย
ได้ได้ อืมใช่หรือเปล่า
อืมต้นนี้ยังเคิน ต้นห้างบ่
ต้นจิกต้นห้าง
ต้นกรุง มันเป็นต้นกรุงเนี่ยเนาะคนละอย่างเนาะ โอ้โห
เข้าไปหาในห้องก่อน
ฟังไปไปหาเห็ดเพาะเสยเขายกตู้จะทั้งปีแต่ไม่ใช่อันนี้ไหม
เออ เอาซ้ำนี่ละเว้ย
เขายกตู้ยกเจ้าของไปหาเห็ดเพาะเสยวันนี้ไหม
จะปิดไว้แล้ว จะไหนเขาปิดไหนเขาปิดไว้
หญ้ายาวแล้ว
ใส่เห็ดเพาะ
นี่ก็ฟ้าเนี่ยปิดในกันแน่
ดูดิ
ได้จะได้จะ
สามหน่วย
โอ้
อุ้ยอยู่ใต้ดินอยู่ใต้ดินมีอีกอยู่
ใต้ดินนี่อีก
สี่หน่วย
เออ
ข้างหลังข้างหลังมีสองหน่วยมีสองหน่วย
โอ้
สี่หน่วยแล้ว
ใต้ดินมีอีก
แต่คนไม่ค่อยกวนมากมันก็เลยขึ้นเยอะละ
คันคันบ่ถมถมดินอย่าเทปูนอย่าถมดินเด้ออนุรักษ์ไว้ มาพี่บ่นี่ลงมาพี่
แต่ประเด็นเอาแล้วเขายกลงไปเลย
ได้
เครื่องเชื่อมมันยกไปไหนไม่ได้เชื่อมให้ไหม ดูแต่ผมดูว่ามันตีกันหรอบ่อยู่ในหัน
<laughs> ให้เพิ่น
สองผัวเมีย
เออให้เพิ่นมีเวลาเนี่ยสองต่อสอง
บ่ยอมออกมาเลยตีกันเลยมั้งไอ้ไหน
เขากำลังหวาน
มันมาเพิ่นมีเวลาเลยเพิ่นสิตีกัน
เขากำลังหวานกัน
หวานจะตี
<laughs>
นี่แต่เพิ่นสิตีกันเลยเนี่ย แต่ว่าจะให้ประกอบให้อีกแล้วลุง
ไปหามิก
มันน่ะมันจะมันสิย่องไส้ฮะ
<laughs>
หนักนะเนี่ย
บ่หนักเบาๆ
เบาๆนะคะ
เออ <laughs>
เรียกตัวมันพัง แล้วต้องเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่ง
อืม มาประกอบมันเฮา หัดประกอบเบิ่งกันนะ สร้างมั่ง <laughs> สร้างมั่ง ไปซื้อไก่ว่าเปรี้ยว
เอ่อ ตรงวานอนค่ะเลยวานอนไปนิดนึง
โอ้
ตรงข้ามกับศาลนาเฟอร์นิเจอร์
โอ้ ร้านขายเฟอร์นิเจอร์ใหญ่ๆนั่นบ่
ใช่ค่ะ
โอ้ ยังนี่พัดลมบ่ คือสั่นมัน
ไหน
สั่นมันบ่
ใช่ค่ะแผ่นค้าง
โอ้
หมดแล้ว
เรียบร้อยค่ะ เอฟ ซี อันนี้น็อตอิหยังบ่แม่นมันบ่น่ะ น็อตคนละอย่าง
ประกอบสั่นแบบตัวนึงอัน สั่นเนี่ยเฮาประกอบก็ได้เฮาเฮ็ดคอนเทนต์เฮาสามสี่คน
พวกเจ้าเฮ็ดคอนเท
แมน
เฮานี่ล่ะ
นต์ประกอบรถค่อยๆสิได้มาเบิ่งนำ
แมน
อืมการประกอบ
เอาเอาลงหรอบ่
<laughs> เรียบร้อย
ถ้าทุกคนประกอบเลยประเทศนี้ให้มันเป็นสั่งมาแก่คือกันเร็ว
โอ้ย สร้างมั่งละอะ
ฮะแก้อีก
อะไรเกินเนี่ยบ่นี่
อืม
เออเดี๋ยวเขาจะเฮ็ดอะไร
อะไรสิบ่เกินบ่
ฮะ
คันเฮาเฮ็ดอะไรเกินเด้ป้า
สั่นหนึ่งสิเอาไปข้างนอกสั่นหนึ่งเอาไว้ข้างในพุ่น
อืม เอาไว้ในสองสั้นบ่
ถ้ามันล้มประตูบ่นี่ ถ้ามันล้มจะไปประกอบข้างในตัวหนึง
ล้ม
ล้มอยู่แม่นบ่
ล้มแต่ว่า
วัดวัดเบิ่งให้ดีเด้
เพราะว่าอันนึงสิเอาไว้ให้ว่างอุปกรณ์คือมือสั่ง
บ่ล้ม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 
บ่ล้มแม่นบ่
มันสิรับน้ำหนักได้บ่ล่ะจ๊ะปะ
ฮะ
มันรับน้ำหนักได้อยู่บ่
มันรับได้ สองร้อยกิโลแต่ละสั่นแต่ละสั่นมันมีสี่สั่น
ป้า คือสิดีแท้
คือว่าเนาะสองร้อยเนาะ
เหล็กคือบางๆหนึ่ง
จัก
ตัวขายบ่เนาะบัดเนาะ
ก็ว่างเขาว่างได้ เขาก็ว่างเขาว่างเฟอร์นิเจอร์นะ
อืม
แต่เฮาก็ว่างสิว่างพวกหลอดพวกแก้วพวกนี้ล่ะ
หมอ วางแก้วได้เบิดแล้ว
แต่ว่าอีกอันหนึงอะสิให้ว่างอุปกรณ์เครื่องมือช่าง
เอาไปไว้ใส่
เอาไว้นี้อยู่บ่
เอาไว้นี่ก็ได้ละ
อืมยังอยู่ใกล้ไว้นี่ล่ะ
เพราะว่าเฮ็ดงานบัดนี้เฮ็ดงานอยู่ทางพุ่น
ฮะ ห้องสร้างบัดนี้สิเฮ็ดเป็นระเบียบสิเอาสั่นมาอีกถ้ามันดีก็สิเอามาอีก
เครื่องมือสร้างอยู่หม้องใดรกหม้องหั้นเด้หนูว่า
บ่แม่นถ้ามีสั่นเด้บาด
ตะกี้มันว่างตะกี้ตะกะ
เออบัดนี้เฮาสิมีสั่นเฮาสิไปติดป้ายว่า
เออ
อันนี้
อยู่ข้างเรือนจะบ่กล้าเข้าย้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
มันต้อง
ไข่
สิบ่จบ
เริ่มแรก
งูย้านงู
มันต้องมีเริ่มแรกก่อน
อืมนี่ข้างนอกมันต้องมีติดติดป้ายว่าอันนี้หินเจีย
มันต้องเออ
อันนี้อิหยังอันนี้เออสายไฟเนี่ย
สายไฟ อันนี้สว่าน
เอามาให้วางใส่หม้องเก่า
อันนี้ค้อน เอออันนี้ค้อน
เออนี่มันบ่ค้างเฮือนก็สิแปลน
บอกคุณเด้อ
บัดนี้คันบ่พอก็สิซื้อมาอีกหม้องนี้ก็สิเป็นห้องเก็บอุปกรณ์ก็ได้โซนครึ่งหนึงอะนะล็อกหนึงน่ะ
อืม
ไปข้างใน
อืมแล้วนี่ก็เป็นร้านกาแฟทางหน้าเฮาเป็นร้านกาแฟ โดดมากก็มีทางย่างเข้าออฟฟิศเวลาเวลาแขกมาปั๊บสั่งกาแฟต้อนรับแขกจังซี้
อืม
แต่ว่าร้านก๋วยเตี๋ยวนั่นก็นั่งสกูตเตอร์ไปส่งกันได้อยู่เพิ่นเพิ่นสั่ง
โอ้ยไกลๆหนึ่งซ้ำนี่
เออเขาก็ต้องเอาเมนูกาแฟไปติดร้านก๋วยเตี๋ยวนำ
แม่น
ในความคิดนะ
แต่ว่าแต่ว่าอย่าแต่ว่าอย่าแอมทึบเด้อป้าแอมแอม
แต่ตอนนี้เราจะประกอบ
สว่างสว่าง
เออแอบสว่าง
จ้ะ
สว่างเนาะกลางใจ
พญาพลเราสิติดกระจกให้เจ้า พญาพลเราสิติดกระจกให้เจ้าแล้วว่ะ
ฮะ
พญาพลเราว่าสิติดกระจกให้เจ้าแล้วว่ะ
บ่มีเงินตอนนี้กำลังหาเงินอยู่ฝากเบิ่งคลิปมาเด้อ แต่ว่าตอนนี้เราสิประกอบ อันนี้ให้คลิปไปนำ แต่ว่าก่อนสิประกอบก็ลงคลิปซะก่อนบ่ได้ลงคลิปอยู่
เอาเราเป็นเป็นอย่างเรานอนหรอบ่
ฮะ
มันรับแล้วบ่
แอร์เย็นๆแล้วมันเรานอนหรอบ่
มันแม่นหยังบาดบ่ได้เอามาน้ำกลนกันบ่ซะ
ป้า ไปทำไมจัดการเราทำไมเรารับแล้วป้า
เอ อ
บ่ได้นอนจับพวกกันมันคนขี้คร้าน สร้างว่า
น่าปิดประตูแล้ว
ฮะ
เอาลงคลิป
อ๋อประตูมันดึงยากแล้วหูสิรุดก่อนแล้วจังเลยต้องหาอย่างมาจอดให้กันแน่ให้ไต่
เออ
แบบว่าเจรไนจะจอดนะนะ
นี่ครับคนมา
เห็ดเพาะอยู่ตรงนี้มีสองดอกบ่เอาเห็ดเพาะ
เอาไว้เป็นเสื้อ
สี่ดอกค่อยเห็นเลย
ฮันน่ะ
ฟังพุ่นฟังพุ่นก็มีอีกสองว่าสั่นเขาจะว่า
ฮะ
ฟังพุ่นก็มีอีกสอง
มันแม่นบ่ต้องบ่เคลียร์เบิ่งซื่อๆบ่
แมน
ใหญ่ลุงเทปูนเด้อแถวนี้
อ่าเห็ดเพาะ
บ่บ่เท่ดอกบ่เท่บ่เท่บ่เท่
นี่นะนี่
เออเอาบัดนี้
เคลียร์เบิ่งดูนี่นี่เห็นแต่สองดอกบ่กล้าเคลียร์มัน บ่มีหมู่เฮ้ยนี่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 
เออเอา อันดี
ปลูกไว้เอาปลูกไว้หลาย
บ่แม่นนะขี้หินเว้ย
ข้างๆว่าแม่นบ่ฮะ
ฮะ
ทางคุณมีอีกสองดอก
เอา ฮะถ้าผมมีอีกสองดอกช่วยไปนับไว้แล้วบ่ ว่ามันช่วยมาฝังไว้บ่สิ
อื้อหือ
มันนี่สิอ้อมไว้
หามเด้
อืม
สิหาเห็ดเด้
จะไปหาเห็ดโอ้นี่เด้ ก้อนคลออยู่ ก้อนคลอกระป๋องอยู่
ค่อยพูดออกมาแล้วค่อยขึ้นมีเป็นเลย
อ๋อนี่คุยมาแล้วสร้างว่าแท้
อืม
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ก็แม่นมัน
ขาวๆอยู่บ่
มันแตกแล้วนี่ว่ากันเคลียร์
เคลียร์จนมันแตกโอ้
กันเคลียร์แล้วเมื่อกี้นี่ โอ้ย พี่นายังสีร้ายพี่นายังเสียเมื่อวานอีก มันมาเกิดยังสีได้เฮ็ดเพาะนั่นนี่ น่ะอ้าวเต็มเลยพี่นาพี่
อยู่ในเงาเงาเพก
อืม
เออมันอยู่ตรงเหงาเพกพี่นาพี่เสือมันน่ะ
อืม
อ้า
ลายอยู่ด้วยฮะ
ไปเขี่ยเอาไว้เพ้อ
หลายอยู่หลายอยู่หลายอยู่
เจ้าไปเคลียร์เคลียร์ออกโอ
อืมพอดีแกง เฮ้ยมาสิหายกันอีกแล้วมาสิไปเสียมซะก่อน
้
มาไปขี้หมูกย่อยแล้ว
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ